ป๊าดเห็ดขอนสน ขึ้นมักหลายเลยบัดนี้พี่น้องว้าย มันคือออกไวแท้ปกติอยู่หน้าเฮียนข่อยมันสิออกบัดนี้ข่อยก็บ่เคยมาหม่องนี้จักเที่ยจักมันอีหยังดลบันดาลให้ย่างมานี่เนาะเออ มาดีแท้พุ่นน่ะ อืมข่อยก็ว่ามันแม่นนี่ข่อยก็กินอยู่ปีกายนี่พี่น้องแต่บ่ได้กินอยู่หม่องนี้แต่ว่า เฮาก็สิพ้อปีนี้หม่องนี้ป๊าด เห็ดขอนสนเกิดแล้วพี่น้องอืมอืมว้ายพุ่นน่ะ อืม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  นี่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  นี่ ว้ายพุ่นน่ะ หลายคักพุ่นน่ะบัดนี้ตาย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 ปืด อืมพี่น่ะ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  ห้วยสิบ่ได้หลายมาหนึ่งอยู่บ่มื้อนี่ ปาติโทพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หาไปอีกหาไปอีกอุ้ย จักเห็ดอีหยังแน่พุ่นน่ะขาวออกลากปาดจักเห็ดอีหยังแน่เด้อบัดนี้ เอามาหมานเถอะละเนาะมื้อนี้เข้าบ้านเข้าป่ายามมาเลี้ยงมาหมานเถอะเนาะ ปาดเอ้ยข่อยสิเก็บมาสะใส่หนีไว้เด้อบัดนี้ข่อยสิเก็บมาสะใส่หนีเบิ่ง นี่เห็นบ่ ข่อยสิเอามาสะใส่หนีไว้เนาะอืม นี่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะว้ายน่ะ พุ่นน่ะเว้ย เดี๋ยวข่อยสิเก็บมาอันนั้นมาสะสมมาห้องห้อมห้อมกันไว้นี่ ปาดนี่เห็นบ่พี่น้องนั่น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 น่ะ เห็ดขอนสนเกิดแล้ว อืม อีหยังดลบันดาลให้ข่อยย่างเขามาเนาะ เออมื้อนี้ค่ำอีกแล้วเด้ ห้าหกโมงแลงเด้ข่อยย่างเขาป่าซุมื้อก็เลยแต่ว่ามื้อนี้เป็นแบบว่าโอ๊ย ย่างมานี่ก็น่าบัดนี้ คือจังของเขี้ยอันเขี้ยไม้สิล้มนั่นล่ะก็เลยเอ้า มันเห็ดอีหยังวะนี่วะ เห็ดขอนสนข่อยจำเจ้าได้อยู่นี่ อืมมาดีแฮงเถอะเอ้ย เยอะด้วยเยอะด้วยเยอะด้วยดีจังเลยค่ะ ขอบคุณมากมาก นี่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 เห็ดขอนสน เกิดแล้วบัดนี้ หลายเด้นี่พี่น้องหลายซ้ำเด้นี่ เบิ่งข่อยสิเก็บจนว่ามันเบิดพุ่นเด้อข่อยข่อยข่อยจังสิอัน ห่มห่มให้เบิ่ง ปาดคือดีใจคักแต่พี่น้องของมัก มื้อนี้โชคดีสองสั้นเด้นี่ พ่อเห็ดอันนี้ปีกเหี่ยวกับเห็ดอันนี้ที่แรกมันบ่ย่างย่างมานี่อั่นว่าสิมาเบิ่งเห็ดปีกเหี่ยว ปีกเหี่ยว อันเคยเคยมาเอาอยู่นี่ปีกายหั่นนะ บาดนี้ก็เลยแม่นหยังวะ เออเห็ดขอนสนมาโชคดีเถอะบัดนี้ เทิงดอกอ่อนดอกตูม มันหกมันก็สิเหลือบ่ค่อยเห็นแต่ว่าข่อยสิมากองกองให้เบิ่งเด้อพี่น้องพอข่อยเก็บแล้วข่อยสิกองให้เบิ่งว้าย มาดีใจคักเถอะบัดนี้ ดีใจปาน อีหยังเถอะน้อดีใจห่มๆ แต่เบิ่งพ่อใหญ่นั่นสิว่าย่านี่ไปใส่คือดนแท้สิว่าเด่น ว่ายก็สิใส่เวลาเก็บดนเติบอยู่เด้ออยู่หม่องนี้ละ มันหลายเด้พี่น้องอืม หลายอีหลี อืมโอ้เดี๋ยวเอาสเปรย์มันมานำบ่เนาะบัดนี้โอ้ยพูดอะ พูดอะ อืมอืม ยุ่งเด้นี่เออเอามาอยู่สเปรย์เดี๋ยวสิสิได้สีดเจ้าของแล้วบัดนี้ ออกมาสิ คอยเปิดคอยเปิดตัวพี่น้อง นี่เห็นบ่เห็นบ่ อืมมาโศกดีจังว้ายดอกนี่มาดอกใหญ่แท้ พูน่ะ ปาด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  พูน่ะ โอ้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 ย บัดนี้ข่อยสิมาจอบดูดูได้บานปลานี่บัดนี้เพิ่น ถ้ามันออกมันได้ออกนำนำตัวหมองนี่ พูน่ะ เออเสียดายเนาะพูน่ะ เสียดายปีกายนี่เฮาเฮาเฮาบ่ฮู้เพราะว่ามันหกเนาะปีกายไผสิมา ก็เข้าใจอยู่ปีกายมันบ่ทันได้มาหรอกอุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ที่นอนของอีหยังน้อนี่เป็น โอ้ยพี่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  อือหือ หลายเติบอยู่เด้อ โอ้ยเหลียวไปใส่เต็มอักลากเต็มปลาอยู่บัดนี้ คัก คักหลาย เอ้ยยุ่งก็หลายคือกันตัวนี้ อืมดอกน้อยๆเพิ่นก็หลายเฮาก็บ่อยากเก็บแต่ว่าเฮาเฮาไปซูนเพิ่นแล้วหั่นนะเอ้ย เฮาไปซูนเพิ่นแล้วเฮาก็ต้องได้เอาตัวพี่น้องพุ่นน่ะ อืม หักดังเกาะหลุดเนาะ อืม ฝนมันตกเมื่อคืนเด้นี่ แต่ว่ามันก็อืม สิเกิดเอ่อ น่าสิเกิดได้ประมาณสองสามมื้อแล้วล่ะ ก็สิบานขนาดนี้นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เอาอันนั้นก่อนเอาสเปรย์จักหน่อยก่อนสเปรย์สีดข่อยก่อน เป็นตานายเถอะ อืม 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 ให้นี่เอาถุงมือมานั่น เออมันเกิดไปเบิดเบิ่งตาย แต่นี่ฮอดคำสิเก็บแล้วบ่ อืมอืม โอ้ย สุนอันอันเฮ็ดอีหยังน้อยอีกบัดนี่ขาวๆนี่พี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะอันที่ที่ที่เบิ่งซ่องไอ้ ซ่องคุณทายาแม่เห็ดอัน เห็ดอีหยังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับไปถามป้าเอ็มเห็ดอัน เห็ดอะไรนะกุ้งกุ้งอะนะเขาเรียกอะไรฮะ เห็ดกุ้งเหรอหรืออะไร ที่มันเป็นเหมือนไข่กุ้งนะพี่น้องป้าดนี่กลมๆขาวๆนี่แม่เต็มเลยป้าดพูน่ะ อืม มึงมึงมึงเดี๋ยวสิเอาทีละเห็ดออก เออ อืม เอาไปทีละเห็ดพวกนี้ ข้าสุดโอ๊ยจ้ะ ขายค่ะ ดีใจป้าดเห็ดสีขาวเนี่ยก็หลาย นี่นี่พี่น้องพูน่ะ เออ เออ เอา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  หลายคักเห็ดขอนสนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะยังบ่ทันได้แล้วเด้อีกหลาย หายากน้ำยุ่งน้ำนี่อยู่โอ้ย ปาดยุงมันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ อยากเฝ้าเก็บยุงก็หลายบัดนี้ก็โอ้ยถ่ายคลิปพร้อม มันต้องใส่เวลาเปิดน้ำเด้พี่น้องบ่แม่นว่าอัน เก็บพวดปวดโหลดเนาะ ตาก็ต้องมอง อืม โอ้ได้เห็ดแซ่บมากินอีกแล้ว ได้เห็ดแซ่บมากินอีกแล้วดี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  อืม อืมมันเกิดน้ำอันนี้ตัวนี้ เกิดน้ำใหม่ ก็สิบ่ได้อัน หามันมันตะเกามันอยู่ข้างเฮียนมันก็เกิดแล้ว ปีนี้บ่ทันได้เกิดได้อยู่ข้างเฮียน สัญญาณเฮาต้องเบิ่งหมองหันนะ เออ ดีแท้ อ่ะจับแห้งก็ได้อ่ะ นะ อ๋อ โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่ง อืม ปุ่นนะเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินยากันยุงจะบอกข่อย เอ้ย ยุงหลาย เอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ข่อยสิเบิ่ง โอ้ยยุงยุงยุงอีหยังคือมากัดตัวมือข่อยถึง ข่อยสิให้เบิ่งเห็ดอันนี้ โอ้ย อีหยัง เออ พุ่นน่ะป๊าดเห็ดอันนี้เห็ดสีขาวๆนี่แห้งหลายพุ่นน่ะแห้งเปิดไปแห้งหลาย เออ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  บ่ทันได้เบิดได้ขอนสนนี่อ้วยอ้วยมาอีกก่อน อ้วยกลับมานี่อีก พุ่นน่ะโอ้ยเหยียบเซลซะอยู่เออ พุ่นน่ะเอ้ยเสียดายแท้ อืมคุ้มคุ้มคุ้มเข้ามามื้อนี่ เข้าป่าได้สองเห็ดสองสามชนิดเลย ดีคัก พุ่นน่ะโอ้ยพี่น่ะโอ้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 ย เจ้ามาหลายแท้น้อ อือหือพี่น่ะพี่น้อง พี่น่ะอยู่ในหลืบในซุ่มเนี่ย พี่น่ะเออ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 อิหยังบัดมาหลายแท้ อือ อือ เอาขอยสิเก็บก่อนเด้อบาดนี้โอ้ ถ่ายให้เบิ่งหลายแล้วสิเก็บก่อนบาดนี้ เก็บนำบ่ถนัด